สวัสดีค่ะ พี่ยุ่งนะคะ นักพากย์พี่ยุ่งนั่นเองจ้า ผลงานล่าสุดของพี่ยุ่งนะคะ นั่นก็คือ Mission Impossible ภาค เจ็ด นะคะ เรื่องนี้พากย์เป็น สอง ตัวเลยก็คือเป็น Grace นะคะ ซึ่งเป็นนางเอกตัวเดิมจาก Peggy Carter แล้วก็เป็นแม่หม้ายขาวนะคะ ซึ่งเป็นตัวเดิมนะคะจากภาคที่ หก นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่มันออกมา สอง ตัวเนี่ย ก็เลยจำเป็นที่จะต้องรับบทบาททั้ง สอง ตัวนะคะ มีคนถามว่าพากย์ยากไหมเอ่อสำหรับพี่ยุ่งก็ถือว่าไม่ยากนะคะ ก็เราจะพากย์กันคนละที พี่ยุ่งเริ่มจากการพากย์ตัว Grace ก่อนนะคะ Hayley Atwell นะคะ เสียงของ Hayley Atwell เนี่ยก็จะเป็นเสียงที่เอ่อไม่ยากก็คือพูดสบายๆนะคะ อย่างเช่น คือจริงๆจำ dialogue ไม่ได้นะเอ่อลองคิดถึงเสียงของ Hayley ดูก็แล้วกันนะคะว่าเป็นเสียงอะไรนะ เอ่อฉากที่เจอกันกับอีธานเนาะ เออฉันไม่เข้าใจว่าคุณพูดถึงเรื่องอะไร เปล่า ฉันไม่ได้ขโมย อย่าเกลียดฉันเลยนะ ขอร้องว่าอย่าเกลียดฉันเลย ทางไหนอะ ให้หักทางไหน ฮะ ซ้ายหรือขวา ยังไง อะไรประมาณเนี้ย จำจำ dialogue ไม่ได้นะคะ เขาไม่ให้ตัดหนังมาเนาะ เราจะผิดลิขสิทธิ์ใช่ไหม ส่วนตัวของแม่หม้ายขาวเนี่ย โชคดีมากเลยที่เสียงเขาคนละโทน มันก็เลยจะง่ายกับยุ่งนิดนึง เสียงของแม่หม้ายขาวเนี่ยจะเป็นโทนต่ำ เราก็จะดึงเสียงที่จากแบบว่าเฮลี่ที่เป็นเสียงประมาณแบบง่ายอีธานประมาณนี้ใช่ไหม เราก็จะดึงลงมาเป็น สวัสดีอีธาน ฉันว่าคุณจำคนผิดแล้วล่ะ ฉันแม่หม้ายขาว คุณว่ายังไงนะ เวลาพากย์ของเขาเนี่ย เขาก็จะมีการเซ็กซี่เล็กๆ ทำเสียงทุ้มแล้วก็ต่ำลงมา เวลาที่พูดซ้อนกันกับเฮลี่ เสียงเฮลี่ก็จะ สูงขึ้น คุณหมายความว่ายังไง อ๋อ คุณคือคนที่จ้างฉันแหละสินะ ใช่ คุณนี่เอง คุณเป็นคนที่ฉันจ้างอย่างนั้นเลย อะไรประมาณนี้ ยุ่งจำ dialogue ไม่ได้ ก็คือ สลับโทนโทนเสียงกันประมาณนี้นะคะ ก็ถ้าใครไปดูก็ พากย์ไทยก็จะได้ยินเสียงกันนะคะ ทั้งสองโทนเลย สนุกมากๆเลยค่ะ Mission Impossible ภาคเจ็ด ยังไงก็ฝากผลงานด้วยนะคะ บ๊ายบาย จากนักพากย์พยุงเองค่ะ สวัสดีค่ะ